ยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาดาราสาวชื่อดังที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านคดีความก็มีความคืบหน้าไปมากเน้นย้ำว่าขณะนี้ในคดีคุณแตงโมมีผู้ต้องหาในคดีนี้แล้ว3คนด้วยกัน2คนแรกก่อนหน้าก็คือนายปอและนายโรเบิร์ตที่ถูกศาลเนี่ยออกหมายจับในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและคนล่าสุดที่สดๆร้อนๆเมื่อวานนี้ถูกศาลออกหมายจับก็คือคุณแซนวิสาพัฒน์คนที่อยู่กับคุณแตงโมเป็นคนสุดท้ายบริเวณท้ายเรือก็โดนไปอีกหนึ่งคนในข้อหาประมาทเหมือนกันครับก็ต้องจับตาเดี๋ยววันนี้เนี่ยเห็นว่าเธอจะเข้ามอบตัวกับทางพนักงานสอบสวนนะครับ อีกคนหนึ่งที่อยู่บนเรือแล้วก็ต้องบอกว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์เพ่งเล็งพอสมควรเหมือนกันก็คือคุณกระติกนะครับล่าสุดตอนนี้คุณกระติกเป็นยังไงหลายคนถามโดนแจ้งข้อหาไหมยังไม่โดนนะครับคุณกระติกยังไม่มีการโดนแจ้งข้อหาใดๆทั้งสิ้น แต่แน่นอนว่าโดนสังคม พิพากษาอย่างหนัก ล่าสุดคุณแอนนาออกมาเปิดเผยชีวิตของคุณกระติกนะครับหลังจากที่เกิดเรื่อง หลายคนอาจจะเห็นล่าสุดก็เมื่องานพิธีไว้อาลัยของคุณแตงโม นะครับแล้วก็ตำรวจอาจจะมีการเรียกไปบ้างแต่ผู้สื่อข่าวอาจจะไม่ได้เห็นนะครับอาจจะหลบหน้าหลบตาไปให้ข้อมูลกับตำรวจ ล่าสุดคุณแอนนาเปิดเผยครับว่า กระติกเนี่ยหมกตัวอยู่แต่ในบ้านครับลาออกจากงาน เซเว่นเนี่ยยังไม่กล้าไปแล้วก็ไปไม่ได้ครับเพราะสังคมเนี่ยยังโกรธที่กระติกเนี่ยไม่ยอมพูดความจริงนี่นะครับทีนี้คุณแอนนาก็ออกมาเปิดเผยเนี่ยครับ แม้ว่าคุณกระติกจะยังไม่ถูกตั้งข้อกล่าวหา นะครับคุณกระติก อิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์นะครับซึ่งเป็นเพื่อนของคุณแตงโมด้วยแล้วก็เป็นอดีตผู้จัดการของคุณแตงโมด้วยเนี่ย แล้วก็เป็น1 ใน 5 คนที่อยู่บนเรือด้วย ก็ถูกเพ่งเล็งถูกจับตาแม้ว่าจะยังไม่ได้ถูกตั้งข้อหาใดๆในตอนนี้นะครับหลังเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย เพื่อนและอดีตผู้จัดการอย่างคุณกระติกเนี่ย ต้องเรียกพูดอย่างตรงว่าใช้ชีวิตในสังคมต่อไปได้ค่อนข้างที่จะยากลำบากครับเพราะหลังจากเกิดเหตุชื่อของคุณกระติกใบหน้าของคุณกระติกเนี่ยเป็นเป้าหมายแรกๆที่ถูกทัวร์ลงอย่างหนักหลังจากเกิดเหตุถ้าจำกันได้เพราะว่าเป็นทั้งผู้จัดการแล้วก็เพื่อนในเวลาเดียวกันแต่ กลับไม่อยู่เฝ้าเพื่อนไม่อยู่รอเพื่อนไม่อยู่ ติดตามเกาะติดการค้นหาของเจ้าหน้าที่ ซึ่งประเด็นนี้นะครับคุณแอนนาเพื่อนสนิทคุณแตงโมอีกคนหนึ่งเนี่ยมีการเปิดเผยในรายการตกมันบันเทิงถึงชีวิตความเป็นอยู่ของคุณกระติกหลังจากเกิดเหตุคดีของคุณแตงโมนะครับหลังจากเกิดเรื่องกระติกเก็บตัวเงียบมากครับก่อนหน้านี้เนี่ยกระติกกับโมอยู่ด้วยกันแต่ปีที่แล้วแยกไปอยู่เองต่างหากอยู่คนเดียวมีคนหนึ่งนะครับมีป้าแตงก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านคุณแตงโม พอแม่เข้ามาก็จัดการทุกอย่างแล้วก็ระเห็จป้าแตงออกไป พอป้าแตงออกจากบ้านไปก็ไปอยู่กับกระติก เพราะกระติกกับป้าแตงเป็นญาติกันนี่ครับหลายคนสงสัยว่าวันที่กระติกมางานเนี่ยทำไมมีคนกันคอยบังให้ นั่นแหละคือป้าแตงครับก็บอกป้าแตงคอยช่วยเหลือกระติกตลอดตอนนี้ป้าแตงก็อยู่ในฐานะคนดูแลหลานแล้วก็อีสเตอร์ กระติกโดนสอบปากคำไป5 รอบ รู้สึกว่าไปบ่อยมากเพราะว่าคนเป็นคนที่น่าสงสัยที่สุดตอบกำกวมพูดจาวกวน กระติกไม่เคยโกหกแล้วมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้คำพูดมันอาจจะช้าได้ แล้วตอนนี้กระติกก็เหมือนเก็บตัวอยู่ในบ้านเงียบๆด้วยน่าจะไม่ได้ไปทำงานอย่าว่าแต่ไปทำงานเลยไปเซเว่นให้ได้ก่อนออกไปเซเว่นให้รอดกลับมาบ้านให้ได้ก่อนคนโกรธที่กระติกไม่พูดความจริง คุณแอนนานะครับคุณแอนนายังเล่าอีกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกระติกอยู่บ้านครับไม่ได้ทำอะไรก็ใช้เงินเก่าไม่รู้เงินเก่ามาจากไหนเยอะแยะขนาดนั้นด้วยนี่คุณแอนนาตั้งข้อสังเกตแล้วก็เปิดเผยถึงคุณกระติก อดีตผู้จัดการแล้วก็เพื่อนของคุณแตงโมด้วยนะครับ ก็ต้องจับตาว่าเธอจะโดนแจ้งข้อหาไปด้วยหรือไม่เพราะขณะนี้มีถึง3คนแล้วครับที่เป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ ข่าวไวTNewsครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ